สวัสดีค่ะ นี่คือการเดาสินค้าอุปกรณ์บาร์นะคะ ตัวนี้เอาไปทำอะไร รู้ไหม คลี่มันออกมาค่ะ คลี่มันออกมาค่ะ คลี่มันอีก มันคือตัวที่เวลาเขาวางแก้วประดับแก้ว แล้วก็เป็นแบบว่าใส่เกลือใส่อะไร แล้วเขาจะแบบจิ้มแก้วลงไป อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เขาเรียกว่าเหมือนอารมณ์เป็น organize คือจัด อันนี้ก็จะใส่เปลือกไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เปลือกของ เปลือกของไอ้มะนาวอะค่ะ อันนี้ก็เป็นสามชั้น อันนี้ใส่น้ำตาลใส่เกลืออย่างนี้นะคะ เวลาคว่ำขวดแก้วนึกออกใช่ไหม นึกออกไหม อันนี้คือบาร์เหล้านะคะอ่ะตัวต่อมา ตัวต่อมานะคะ นี่คือการรีวิวนะคะ ตัวนี้คือตัวกรอง เขาเรียกว่าตัวกรองเวลาทำ shaker ตัวนี้เป็นตัวกรอง เนี่ยค่ะเขย่าเสร็จถอดถอดไอ้ตัวนี้ออกมา ตัวนี้เอาไว้กรองไอ้อย่างเงี้ย คล้ายๆกับว่ากรองกรองของ แต่ว่าอันอันนี้วางไม่ถูกนะ ไม่ไม่ได้กรองลงมืออย่างนี้นะคะ
ขาวนี่มีไหมล่ะถาดธรรมดาเนี่ย
มีค่ะ ดดูลูกค้าก่อน ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวกรอง กรองแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นกรองที่เป็นอุปกรณ์ค็อกเทลเนาะ
ถาดธรรมดาถาดขาวถาดถาด
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นช้อนนะคะ เป็นช้อนชิม เขาเรียกว่าไม่ใช่ช้อนชิมอ่ะ เขาเรียกว่าช้อนคนเป็นของบาร์โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นอีกอันหนึ่งก็คือเป็นพวกเดี๋ยวนะ ขอแกะรีวิว ตอนนี้แกะรีวิวมาคนเดียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล่องท็อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวดึงออกมาให้ดู จริงๆอุปกรณ์กล่องท็อปปิ้งนะคะ เห็นไหม อันนี้จะมีหลายช่องนะคะ แล้วก็จะมีพวกเป็น Boston Shaker ก็จะเป็นพวก shaker นะคะ มันมีความหลากหลายกับสินค้าค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ เรื่องอุปกรณ์บาร์ แล้วก็จะมีพวกจุกใจเหล้านะคะ สนสนใจก็สอบถามมาได้นะคะ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ค็อกเทลนะคะ